ความหล่อสร้างเรื่อง หนุ่มคนดังเฉแชทสาวปริศนาทักมาขอเป็นเมีย หัวจะปวดจริงๆเมื่ออองตวนปินโต้ได้ออกมาโพสต์ใช้เชเทสาวปริศนาที่ทักข้อความไอจีมาขอมีอะไรด้วย ทั้งยังส่งรูปสุดสยิวมาให้ดูด้วย ซึ่งหนุ่มองตวนเองก็ประกาศชัดเจนเลยว่าตัวเองมีเฟ้นอยู่แล้วคือ น้ำมนต์พิมธนดา อองตวนได้เขบแชทดังกล่าวพร้อมแสดงความคิดเห็นว่า เอาจริงผมก็ไม่เข้าใจคนแบบนี้เลย ในขณะที่มีผู้หญิงหลายคนต่อสู้มากๆเพื่อต่อต้านเรื่องแบบนี้ และการทำร้ายครอบครัวอื่นๆด้วยความตั้งใจก็ยังมีคนแบบนี้อยู่ ผมก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรหรอกทุกคนก็รู้ แต่เราเห็นข่าวแบบนี้มาทีไรกระแสออนไลน์จะแรงมาก แต่เชื่อไหมผมได้รับข้อความแบบนี้ตลอด สรุปผมงง หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ อาทิน่าเศร้ามากเนอะ ที่ผู้หญิงหลายคนปกป้องรักษาความรักของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มีหลายคนจ้องทำลายแบบไม่รู้จัก ผิดชอบชั่วดี น่าเศร้าใจสมัยนี้สังคมผิดเพี้ยนไปหมด โอ้ยยอมเลย คนบางคนก็มีปมค่ะ สนุกบนความทุกข์คนอื่นอยากแย่งเขามาเพื่อชนะเพื่อความสะใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน่ากลัว ชื่นชมในความรักครอบครัวค่ะ ดีมากๆ ไม่มัวเมาในกามกับสิ่งยั่วยุ